ปัญหาคางสั้นคางตัด
ร่องใต้ตาลึก
แก้ไขด้วยฟิลเลอร์ได้จริงเหรอคะ เตยนะคะมีปัญหาคางสั้นค่ะ หันมุมไหนเนี่ยก็รู้สึกไม่มั่นใจค่ะ
ป๊อปมีปัญหาร่องใต้ตาลึก หน้าดูโทรมดูสุขภาพไม่ดี
เตยก็เลยมาปรึกษาคุณหมอนะคะที่ G Clinic ค่ะ
อยากให้คุณหมอมาดูแลรักษาอย่างตรงจุดค่ะ ก่อนฉีดที่นี่เขาจะนำกล่องฟิลเลอร์มาให้เราสแกนเช็คก่อนทุกครั้ง เพื่อยืนยันว่าฟิลเลอร์ของแท้ 100% ค่ะ โดยที่นี่เขาใช้เป็นฟิลเลอร์ยี่ห้อ EPTQ ตัวนี้เขามีไฮยาเข้มข้นสูงถึง 24 มิลลิกรัม
ตอนฉีดรู้สึกไม่เจ็บเลยค่ะ เพราะมียาชาในตัวค่ะ แล้วก็มีความยืดหยุ่นปั้นง่าย ดูเป็นธรรมชาติ ไม่ยาวไม่แหลมเกินไปนะคะ คุณหมอปั้นออกมาเนี่ยเข้ากับรูปหน้าเรามากเลยค่ะ